สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนก็กลับมาพบกับแฟนมวยอีกครั้งนึงนะครับซึ่งวันนี้มุมสังเวียนก็ได้นำข้อมูลมวยดีๆมาฝากกับแฟนมวยเหมือนเช่นเคยและวันนี้ก็เป็นมวยไทยเจ็ดสีนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่สองพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลวิเคราะห์ล่วงหน้ามวยไทยเจ็ดสีนะครับมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไปพิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับต้องเรียนแจ้งก่อนนะครับเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับและถ้าไม่ถูกใจแฟนมวยท่านใดนะครับก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับอย่างไรก็ตามนะครับเราจะกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อเช็คเนื้อตัวเช็คกระแสบวกเช็คน้ำหนักของนักมวยอีกครั้งหนึ่งนะครับในวันที่นักมวยขึ้นชกจริงกับเกาะติดตาชั่งบวกชอบหลังชั่งนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นไปก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่ามวยไทยเจ็ดสีนะครับในสัปดาห์นี้มีใครขึ้นชกกันบ้างมวยไทยเจ็ดสีนะครับประจำวันอาทิตย์ที่สองพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับคู่ที่หนึ่งนะครับฝ่ายแดงคือสไนเปอร์โกลิตะมวยไทยส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับยอดคลาสสิกไลซิ่งมวยไทยพิกัดหนึ่งร้อยหนึ่งปอนด์คู่ที่สองนะครับฝ่ายแดงคือไทยสจเปียกอุทัยส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับแสงเทียนเอกเมืองนนท์พิกัดหนึ่งร้อยสามสิบหกปอนด์คู่ที่สามนะครับเป็นรองคู่เอกฝ่ายแดงคือเป็กกระเป๋าลิกกี้ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรนพเดชนพเดชมวยไทยพิกัดหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์ส่วนคู่ที่สี่นะครับเป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงคือน้องบิวจิตเมืองนนท์ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับสมิงเดชบังหมัดของตันพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดปอนด์คู่มวยก็ตามรายการดังนี้นะครับก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้แก่กันด้วยนะครับและสำหรับแฟนๆท่านใดนะครับที่กำลังมองหาตัวช่วยอยู่นะครับอยากรู้ราคาระหว่างมวยชกนะครับลองแอดไลน์เข้าไปสอบถามข้อมูลกับทางทีมงานเราได้นะครับเรามีทีมงานส่งราคาทางไลน์เป็นไลน์พิมพ์นะครับส่งเฉพาะเสาร์อาทิตย์ส่งเฉพาะมวยไทยห้ายกสมัครวันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทดูได้สี่อาทิตย์นะครับท่านใดสนใจราคาทางไลน์เป็นไลน์พิมพ์นะครับลองแอดไลน์เข้าไปสอบถามข้อมูลกับทางทีมงานเราได้นะครับ ไอ ดี ไลน์จะขึ้นอยู่ทางด้านล่างนะครับเราจะมาเริ่มการวิเคราะห์กันเลยนะครับโดยที่มวยไทยเจ็ดสีนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่สองพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะครับสัปดาห์นี้ก็เป็นมวยไทยเจ็ดสีล้วนๆนะครับสัปดาห์นี้ก็เริ่มจัดทำการแข่งขันมวยไทยเจ็ดสีได้นะครับแต่ว่าต้องปรับเปลี่ยนตามความเหมาะสมนะครับเพราะว่าอยู่ในช่วงการไว้อาลัยนะครับมาเริ่มกันที่คู่ที่หนึ่งนะครับคู่เปิดหัวของมวยไทยเจ็ดสีในสัปดาห์นี้นะครับทางด้านฝ่ายแดงก็คือสไนเปอร์โกลิตะมวยไทยนะครับหรือว่ากระเป๋าลิงกี้หรือว่าป่าโดอยุธยาหรือว่าออูดอุดรส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับยอดคลาสสิกไลซิ่งมวยไทยนะครับชื่อเก่าก็รถดีรถสวยจ่าเจดนะครับพิกัดหนึ่งร้อยหนึ่งปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับสไนเปอร์เป็นนักชกจากจังหวัดชัยภูมิอายุสิบเก้าปีนะครับเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องเตะขวาต่อยขวาแรงนะครับดักเตะดักแทงขวางหน้าปั้มตีฟันศอกรุนแรงนะครับปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเกียรติเพชรนะครับมีเดียเกียรติเพชรผู้จัดการเชียบเกียรติเพชรสตาฟเทรนเนอร์ดูแลนะครับ สามฟอร์มหลังสุดนะครับชนะคะแนนเพชรชัยนาเถิงเพชรสีทองนะครับที่ราชดำเนินชกหนึ่งร้อยปอนด์หลังจากนั้นก็ชนะคะแนนทานศิลาเพชรภูผานะครับที่เวทีราชดำเนินชกหนึ่งร้อยปอนด์นะครับล่าสุดนี้สะดุดแพ้คะแนนยอดอัจฉริยะท็อปแฟรี่ยิมนะครับที่เวทีราชดำเนินชกหนึ่งร้อยหนึ่งปอนด์นะครับเมื่อวันที่เจ็ดกันยายนที่ผ่านมาสามฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงนะครับชนะสองไฟแล้วก็สะดุดแพ้หนึ่งไฟครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับยอดคลาสสิกนะครับเป็นนักชกจากนครราชสีมาอายุสิบห้าปีเป็นมวยซ้ายนะครับประเภทฝีมือครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงนะครับวงในปั้มตีแข็งแกร่งศอกสวนรุนแรงนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ เอฟ เอ Group นะครับมีเสียเรียม เอฟ เอ Group นะครับเป็นคนดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับสามฟอร์มหลังสุดนะครับชนะคะแนนเพชรดำสิทธิ์ซอน้ำที่จังหวัดนครราชสีมานะครับหลังจากนั้นก็แพ้คะแนนเพชรอาวุธกิ๊กพระรามเจ็ดนะครับที่ศึกมวยไทยเกียรติเพชรท็อปคิงชกหนึ่งร้อยปอนด์ล่าสุดนะครับแพ้คะแนนประเสริฐชัยปอประกิตยิมที่ตะวันนาบางกะปิชกสี่สิบสี่กิโลกรัมนะครับเมื่อวันที่สิบแปดสิงหาคมที่ผ่านมาสามฟอร์มหลังสุดนะครับชนะหนึ่งไฟแล้วก็สะดุดแพ้สองไฟเทียบกันที่สามฟอร์มหลังสุดของทั้งคู่นะครับทางด้านฝ่ายแดงก็จะดูสวยกว่านะครับ ส่วนสูงนะครับฝ่ายแดงสูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบสองเซนติเมตรส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับสูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดเซนติเมตรใกล้เคียงกันนะครับชกมวยมาทั้งสิ้นทางด้านฝ่ายแดงที่ชกมาประมาณหกสิบไฟส่วนฝ่ายน้ำเงินก็ชกมาประมาณห้าสิบไฟน้ำหนักปล่อยๆทางด้านฝ่ายแดงสี่สิบแปดกิโลกรัมส่วนฝ่ายน้ำเงินสี่สิบหกถึงสี่สิบเจ็ดกิโลกรัมน้ำหนักปล่อยๆทางด้านฝ่ายแดงก็ดูจะหนักกว่าดูเต็มกว่านะครับคู่นี้เป็นประเภทฝีมือมวยด้วยกันนะครับแต่ว่ากระดูกการผ่านมวยของทางด้านฝ่ายแดงจะดูได้ได้เปรียบนะครับและเวทก็ดูเต็มกว่าดูใหญ่กว่านะครับและหน้าเสือก็ดูได้เปรียบเพราะว่าเป็นมวยสายทีมงานคนจัดนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับลูกบู๊ลูกสู้หัวจิตหัวใจดีนะครับแต่ว่ากระดูกการผ่านมวยดูเป็นรองนะครับเวทก็ดูเสียเปรียบด้วยวันนี้ก็มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับสไนเปอร์โกลิตะมวยไทยนะครับวันนี้น่าจะบทเบียดเอาชนะคะแนนรุ่นน้องอย่างยอดคลาสสิกและซิ่งมวยไทยไปได้แบบสนุกเลยนะครับคู่ที่หนึ่งนะครับคู่เปิดหัวของมวยไทยเจ็ดสีในสัปดาห์นี้นะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับสไนเปอร์โกลิตะมวยไทยครับมาถึงคู่ที่สองนะครับทางด้านฝ่ายแดงก็คือไทยสจเปียกอุทัยนะครับหรือว่าชื่อเก่าก็เพชรมรกตสกัลยาณีนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับแสงเทียนเอกเมืองนนท์นะครับหรือว่าเทียนชัยเอกเมืองนนท์หรือว่าสิทธิ์หนุ่มน้อยหรือว่ายุทธทุ่งลุงนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบหกปอนด์ทางด้านฝ่ายแดงไทยเป็นนักชกจากจังหวัดสุรินทร์อายุ ยี่สิบสี่ ปี เป็นมวยซ้ายครบเครื่องเปิดเกมนะครับเตะขาต่อยหมัดเจาะยางฟันศอกรุนแรงอาวุธหนักแรงต้นๆนี่ถือว่าอันตรายเลยนะครับและฟอร์มสดเลยนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมนะครับมีเสแขกนะครับสมชายเทศรุ่งเรืองนะครับเป็นผู้จัดการคอยดูแลแล้วก็มีสจเปียกอุทัยนะครับให้การสนับสนุนสามฟอร์มหลังสุดนะครับชนะน็อกยกที่สองนะครับเพชรศักดาบวรสุรินทร์นะครับที่จังหวัดสุรินทร์นะครับหลังจากนั้นก็ชนะน็อกยกที่หนึ่งนะครับเพชรสิริชัยเดชเพชรสีทองที่จังหวัดสุรินทร์นะครับวันนั้นโดนนับแปดไปต้นยกก่อนด้วยนะครับแต่ว่าปลายยกพลิกกลับมาเอาชนะน็อกได้นะครับล่าสุดนะครับโชว์ฟอร์มสวยต่อเนื่องเลยนะครับชนะคะแนนเพชรอุบลสอเทียนชัยที่เวทีช่องเจ็ดชกหนึ่ง ร้อยสามสิบหก ปอนด์เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา สาม ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงนะครับชนะรวดทั้งสามไฟเลยนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินแสงเทียนนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดสงขลาอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเป็นมวยซ้ายเหมือนกันนะครับฝีมือครบเครื่องนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายแรงนะครับดักเตะดักแทงขวางหน้าปั้มตีฟันศอกรุนแรงหลักเหลี่ยมดีนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่สิงห์ป่าตองสิทธิ์หนุ่มน้อยนะครับที่จังหวัดภูเก็ตนะครับก็มีหนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่สมนึกพัฒน์บุรีนะครับเป็นคนดูแลแล้วก็มีเสี่ยเอกเมืองนนท์นะครับให้การสนับสนุนวันชกก็น่าจะขึ้นถอดมงคลและกำกับหน้าเสือเองที่มุมด้วยนะครับสามฟอร์มหลังสุดนะครับแพ้คะแนนดาวจิตเมืองนนท์ที่มวยดีวิถีไทยชกหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์นะครับแล้วก็หายจากเวทีเมืองกรุงไปหนึ่งปีกับอีกเจ็ดเดือนนะครับกลับมาไฟแรกในรอบหนึ่งปีกับอีกเจ็ดเดือนก็ชนะน็อกยกที่หนึ่งนะครับโอมาดไลออน เอ็ม เอ็ม เอ ครับนะครับนักชกชาวอุซเบกิสถานนะครับที่จังหวัดภูเก็ตนะครับศึกสิงห์ป่าตองนะครับชกหนึ่งร้อยสามสิบหกปอนด์นะครับล่าสุดนะครับแพ้คะแนนเพชรพญาไทแสงมรกตที่จังหวัดสงขลาศึกมวยดีวิถีไทยสัญจรนะครับชกหนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์เมื่อวันที่ สิบสาม เมษายนที่ผ่านมานะครับสามฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็แพ้สองแล้วก็ชนะหนึ่งไฟเทียบกันที่สามฟอร์มหลังสุดของทั้งคู่ทางด้านฝ่ายแดงก็จะดูสวยกว่านะครับส่วนสูงนะครับฝ่ายแดงสูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเซนติเมตรนะครับก็ดูว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับดูจะลอยๆเหลื่อมๆนะครับชกมวยมาทั้งสิ้นนะครับทางด้านฝ่ายแดงที่ชกมาเป็นร้อยส่วนฝ่ายน้ำเงินก็ชกมาประมาณหกสิบไฟนะครับน้ำหนักปล่อยๆนะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับหกสิบสี่ถึงหกสิบห้ากิโลกรัมนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินก็ประมาณหกสิบสี่กิโลกรัมนะครับคู่นี้ทางด้านฝ่ายแดงนะครับฟอร์มสดร่างกายดีเลยนะครับมีรายการชกต่อเนื่องและเป็นประเภทอาวุธหนักแรงต้นๆถือว่าอันตรายเข้าก่อนนี่มีโอกาสลุ้นก่อนนะครับแต่ว่าความหลากหลายของอาวุธดูเป็นรองนะครับโดยเฉพาะเข่าในนี่ดูเสียเปรียบทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่ดูว่าอาวุธดูหลากหลายกว่านะครับโดยเฉพาะเข่าในผมดูว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินทำได้ดีกว่านะครับแต่ว่าร่างกายดูเป็นรองนะครับเพราะว่ารายการชกไม่ค่อยต่อเนื่องนะครับต้นๆก็ดูว่าเป็นรองด้วยนะครับจะได้ลุ้นก็ต้องลุ้นไปปลายนะครับแต่วันนี้ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับไทยสจเปียกอุทัยนะครับผมดูว่าอาวุธหนักแรงต้นๆอันตรายลุ้นนับลุ้นน็อกลุ้นกินเต็มได้นะครับเข้าก่อนมีโอกาสได้ลุ้นก่อนนะครับแต่ว่าไปปลายนะครับผ่านสามยกไปแล้วไม่รับหล่นแนะนำให้ขยับขยายแต่งตัวบางทุนด้วยนะครับเพราะว่าความหลากหลายของอาวุธโดยเฉพาะเข่าในดูเป็นรองนะครับแต่ว่าต้นๆเชื่อว่าไปก่อนเข้าก่อนมีโอกาสลุ้นก่อนครับคู่ที่สองนะครับของมวยไทยเจ็ดสีในสัปดาห์นี้นะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับไทยสจเปียกอุทัยครับมาถึงคู่ที่สามนะครับซึ่งเป็นรองคู่เอกนะครับทางด้านฝ่ายแดงก็คือเป็กกระเป๋าลิงกี้หรือว่าปตททองทวีหรือว่าเพชรสมนึกนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรนพเดชนพเดชมวยไทยนะครับหรือว่านพเดชมวยไทยยิมหรือว่าทวีศักดิ์เล็กสี่พลังพิกัดหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับเป็กเป็นนักชกจากจังหวัดยโสธรอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเป็นมวยซ้ายเข่าเปิดเกมสัดแข้งต่อยหมัดรุนแรงนะครับคว้าคอเดินปั้มจับตีล็อกลัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งบู๊ดุดันหัวจิตหัวใจดีนะครับ ปัจจุบันก็ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่เพชรสมนึกที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับมีคุณสมนึกต้นศกนะครับเป็นคนดูแลแล้วก็มีเสี่ยโตโต้นะครับให้การสนับสนุนสามฟอร์มหลังสุดนะครับชนะน็อกยกที่สี่ราชันสอสมนึกที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับศึกมวยไทยวิถีทิศไทยชกหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์หลังจากนั้นก็แพ้คะแนนสิงห์ดำเกียรติฟูเฟื่องที่วิถีช่องเจ็ดชกหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์นะครับวันนั้นเป็นการชิงแชมป์หนึ่งร้อยสิบสองปอนด์วิถีช่องเจ็ดด้วยนะครับแพ้สิงห์ดำก็ไม่ได้แชมป์นะครับล่าสุดนะครับแพ้น็อกยกที่สามดาวินชีลักกี้บันเทิงนะครับที่วิถีช่องเจ็ดชกหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์นะครับวันนั้นโดนเตะเจาะยางแตกไปในยกที่สามนะครับเมื่อวันที่สามสิงหาคมที่ผ่านมาสามฟอร์มหลังสุดของธนาไฟแดงนะครับชนะหนึ่งแล้วก็สะดุดแพ้สองไฟครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรนพเดชเป็นนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์อายุสิบเจ็ดปีนะครับเป็นลูกชายของนพเดชเชงเซมอิวยิมนะครับเป็นมวยขวาสูงยาวเข่าแหลมนะครับตีนหน้าแรงไล่แขนขวางแทงยัดไส้แรงบูดุดันและฟอร์มสดเลยนะครับสี่ไฟหลังสุดนี้ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่นพเดชมวยไทยที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับมีนพเดชเชงซิมอิวยิมนะครับเป็นคนดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับสามฟอร์มหลังสุดนะครับชนะคะแนนยอดกันช้างนครศรีที่ศึกมวยไทยเกียรติเพชร เอส เค เอส ชกหนึ่งร้อยแปดปอนด์หลังจากนั้นนะครับชนะคะแนนเพชรประภาพรลูกบ้านใหญ่ที่เวทีราชดำเนินชกหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปอนด์ล่าสุดก็โชว์ฟอร์มสวยต่อเนื่องนะครับชนะน็อกยกที่สี่เดชพานุสอพงอมรที่เวทีช่องเจ็ดชกหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์เมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดกันยายนที่ผ่านมาสามฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับชนะรวดทั้งสามไฟเลยนะครับเทียบกันที่สามฟอร์มหลังสุดของทั้งคู่ทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็จะดูสวยกว่านะครับส่วนสูงนะครับฝ่ายแดงสูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่เซนติเมตรนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินดูจะสูงกว่าร้อยกว่านะครับชกมวยมาทั้งสิ้นทางด้านฝ่ายแดงนี่ชกมาเป็นร้อยเลยนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินชกมาประมาณห้าสิบไฟกระดูกการชกมวยทางด้านฝ่ายแดงชกมาเยอะกว่าครับน้ำหนักปล่อยๆนะครับทางด้านฝ่ายแดง ห้าสิบหกถึงห้าสิบเจ็ด กิโลส่วนฝ่ายน้ำเงิน ห้าสิบเจ็ด กิโลกรัมนะครับคู่นี้ทางด้านฝ่ายแดงนี่จะดูดีกว่าในเรื่องของชื่อมวยกระดูกมวยนะครับกระดูกการผ่านมวยดูดีกว่าหัวจิตหัวใจดูดวงโตนะครับแต่ว่าวันนี้เสียเปรียบช่วงเสียเปรียบรูปร่างเล็กกว่าและฟอร์มก็ดูเป็นรองด้วยนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับฟอร์มสดร่างกายดีและวันนี้ดูได้ใหญ่นะครับแต่ว่ากระดูกการผ่านมวยกระดูกมวยดูมาทีหลังนะครับแต่วันนี้ก็ยังชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับฟอร์มสดร่างกายดีวันนี้ดูได้ใหญ่กว่านะครับผมดูว่าอาวุธยาวๆถึงก่อนนะครับวันนี้น่าจะบทเบียดเอาชนะคะแนนรุ่นพี่อย่างเป็กกระเป๋าลิงกี้ไปได้แบบสนุกเลยนะครับคู่ที่สามนะครับรองคู่เอกของมวยไทยเจ็ดสีในสัปดาห์นี้นะครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรนพเดชนพเดชมวยไทยครับ มาถึงคู่ที่สี่นะครับซึ่งเป็นคู่เอกนำรายการนะครับทางด้านฝ่ายแดงก็คือน้องบิวจิตเมืองนนท์นะครับหรือว่าน้องบิวสิทธิ์ป่าโอส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับสมิงเดชบางมัดของตันนะครับหรือว่านออนุวัฒน์ยิมหรือว่าพริ้ววายโยนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดปอนด์ทางด้านฝ่ายแดงนะครับน้องบิวก็เป็นนักชกจากจังหวัดฉะเชิงเทราอายุ ยี่สิบ ปีนะครับเป็นมวยขวาประเภทครบเครื่องสูงยาวเข่าแหลมขวางแทงยัดไส้แรงหลักเหลี่ยมดีศอกคมนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยจิตเมืองนนท์ที่จังหวัดนนทบุรีนะครับมีคุณสมจิตแว่นแก้วแล้วก็ซอเอส่วนที่โลหะพืชเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะคอยดูแลนะครับ สามฟอร์มหลังสุดนะครับแพ้คะแนนสุภชัยเล็กเด่งซับใหญ่ที่ศึกจิตเมืองนนท์ชกหนึ่งร้อยสามสิบสี่ปอนด์หลังจากนั้นก็ชนะคะแนนโฟกัสนายกสร้อยเวียงยองลำพูนที่เวทีราชดำเนินนะครับชกหนึ่งร้อยสามสิบสี่ปอนด์นะครับล่าสุดก็ชนะคะแนนสมรักน้อยมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าที่เวทีราชดำเนินชกหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์วันนั้นเป็นการชิงแชมป์หนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ของพลายทีวีด้วยนะครับชนะสมรักน้อยแล้วก็คว้าเข็มขัดมาครองได้สำเร็จนะครับเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาสามฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงนะครับแพ้หนึ่งแล้วก็ชนะสองไฟครับส่วนฝ่ายน้ำเงินสมิงเดชนะครับเป็นนักชกจากอุดรธานีอายุ ยี่สิบสี่ ปีนะครับอดีตแชมป์หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์ของเวทีราชดำเนินนะครับแต่ว่าล่าสุดนี้สละไปนะครับเนื่องจากว่าทำน้ำหนักไม่ไหวนะครับจึงต้องสละไปนะครับเป็นมวยซ้ายสูงยาวฝีมือครบเครื่องนะครับแข้งซ้ายแรงนะครับขวางหน้าแทงแรงหมัดศอกคมนะครับและเก๋ากระดูกดีเลยนะครับปัจจุบันนะครับย้ายไปฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยหนึ่งชัยวัฒน์ที่อุบลราชธานีนะครับแล้วก็มีคุณหนึ่งชัยวัฒน์คำก้อนนะครับเป็นหัวหน้าคณะคอยดูแลนะครับแล้วก็มีบังหมัดของตันให้การสนับสนุนนะครับสามฟอร์มหลังสุดนะครับชนะน็อกยกที่สองนะครับฮวนเดวิดรีออสนะครับนักชกชาวสเปนนะครับที่ราชดำเนินเวิลด์ซีรีส์ชกหนึ่งร้อยสี่สิบสองปอนด์หลังจากนั้นก็แพ้คะแนนฟุกน้อยสจเปียกอุทัยนะครับที่ราชดำเนินเวิลด์ซีรีส์ชกหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์นะครับล่าสุดก็แพ้คะแนนดวงสมพงษ์จิตเมืองนนท์ที่ราชดำเนินเวิลด์ซีรีส์ชกหนึ่งร้อยสามสิบแปดปอนด์นะครับเมื่อวันที่ สามสิบ สิงหาคมที่ผ่านมาสามฟอร์มสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็ชนะหนึ่งแล้วก็สะดุดแพ้สองไฟเทียบกันที่สามฟอร์มสุดของทั้งคู่ทางด้านฝ่ายแดงก็จะดูสวยกว่านะครับ ส่วนสูงนะครับฝ่ายแดงสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเซนติเมตรนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรใกล้เคียงกันนะครับชกมวยมาทั้งสิ้นทั้งคู่นี่ชกมาประมาณคนละเป็นร้อยไฟน้ำหนักปล่อยๆนะครับทางด้านฝ่ายแดงหกสิบเจ็ดกิโลส่วนฝ่ายน้ำเงินหกสิบแปดกิโลกรัมนะครับน้ำหนักปล่อยๆทางด้านฝ่ายน้ำเงินดูจะหนักกว่านะครับคู่นี้เป็นนักมวยค่ายใหญ่ค่ายมาตรฐานด้วยกันทั้งคู่นะครับหน้าเสือก็ดีด้วยกันทั้งคู่ฝีมือมวยก็ใกล้เคียงกันนะครับแต่ว่าทางด้านฝ่ายแดงก็จะดูดีกว่าในเรื่องของความนุ่มความสดนะครับและก็ฟอร์มดูจะสวยกว่านะครับแต่ว่าจะเสียเปรียบเรื่องเวทพิกัดนะครับดูเวทเล็กกว่าและกระดูกมวยน่าจะมาทีหลังนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับกระดูกมวยดูมาก่อนนะครับเวทปะทะก็ดูใหญ่และดูเต็มกว่านะครับแต่ว่าอาวุธมวยวงนอกดูจะเสียเปรียบดูช้ากว่านะครับแต่วันนี้ก็ยังมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับสมิงเดชบังหมัดคองตันนะครับผมดูกระดูกมวยดูมาก่อนนะครับเวทดูใหญ่กว่าผมดูว่ากระดูกมวยน่าจะช่วยได้นะครับวันนี้น่าจะบดเบียดเอาชนะคะแนนรุ่นน้องอย่างน้องบิวจิตเมืองนนท์นะครับไปได้แบบสนุกเลยนะครับคู่ที่สี่นะครับคู่เอกนำรายการของมวยไทยเจ็ดสีในสัปดาห์นี้ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับสมิงเดชบังหมัดคองตันครับมาสรุปกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับมวยชอบก่อนชกของมวยไทยเจ็ดสีในสัปดาห์นี้นะครับคู่ที่หนึ่งนะครับฝ่ายแดงก็คือสไนเปอร์โกลิตะมวยไทยส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับยอดคลาสสิกไลซิ่งมวยไทยคู่ที่ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับสไนเปอร์โกลิตะมวยไทยนะครับผมดูกระดูกการผ่านมวยดูได้เปรียบนะครับเวทปะทะก็ดูใหญ่และดูเต็มกว่าหน้าเสือดูดีกว่าด้วยครับชอบไปที่ฝ่ายแดงสไนเปอร์โกลิตะมวยไทยครับ คู่ที่สองนะครับฝ่ายแดงไทยสจเปียกอุทัยส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับแสงเทียนเอกเมืองนนท์นะครับคู่นี้ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับไทยสจเปียกอุทัยนะครับฟอร์มสดกว่าร่างกายดูดีกว่าเพราะว่ามีรายการชกต่อเนื่องนะครับและเป็นประเภทอาวุธหนักแรงต้นๆอันตรายรุ่นนับรุ่นนอกลุ้นกินเต็มได้เข้าก่อนได้ลุ้นก่อนครับชอบไปที่ฝ่ายแดงไทยสจเปียกอุทัยครับคู่ที่สามรองคู่เอกนะครับฝ่ายแดงเป็กกระเป๋าลิงกี้ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรนพเดชนพเดชมวยไทยนะครับคู่นี้ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรนพเดชนพเดชมวยไทยนะครับผมดูฟอร์มสดร่างกายดูดีกว่านะครับและวันนี้ดูได้ใหญ่กว่านะครับผมดูอาวุธยาวๆน่าจะถึงก่อนครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรนพเดชนพเดชมวยไทยครับคู่ที่สี่นะครับคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงน้องบิวจิตเมืองนนท์นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับสมิงเดชบางหมัดของตันคู่นี้ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับสมิงเดชบางหมัดของตันนะครับผมดูชื่อมวยกระดูกมวยดูมาก่อนนะครับเวทปะทะก็ดูใหญ่กว่าและดูเต็มกว่าด้วยครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับสมิงเดชบางหมัดของตันครับสุดท้ายนี้นะครับขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับตลอดปีแล้วก็ตลอดไปเลยนะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ